คุณผู้ชมคะเดี๋ยวทีนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็คือเรื่องของทางด้านสืบนครบาลนั่นเองค่ะมีการไปรวบปูเป้คือปูเป้เนี่ยเขารับจ้างนะคะก็คือกดบัตรคอนจริงๆต้องบอกว่าเวลากดบัตรคอนเนี่ยมันกดยากบัตรอะไรก็แล้วแต่จะเป็นตั๋วท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องแข่งแย่งกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก
อืม อืม กดยากจริง อืม ครับ ต่อให้คอมบ้านเราเนี่ยต่อเราเตอร์เข้ากับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตามมันก็ยังยากอยู่ดีนะบางทีมันเป็นช่วงจังหวะเวลาจริง
เออ ใช่ ใช่เอาง่ายๆจะลงทะเบียนเข้าไปซื้ออาร์ทอยอ่ะ
ๆครับ
ยังยากเลยนาทีเดียวหมดแล้วนะคะกดในแอปส้มเนี่ยจะซื้อของหมดแล้ว
เออ ครับ อืม ก็เลยเป็นช่องทางลู่ทางใช่ไหมครับมิจฉาชีพอืม
ถูกต้องอันนี้เนี่ยเขาก็ใช้ช่องทางว่าเขาเนี่ยสามารถกดบัตรคอนเสิร์ตนะคะเข้าไปพบศิลปินดาราตางๆได้แล้วก็หลอกเงินเนี่ยผู้เสียหายไปเยอะทีเดียวกันค่ะทีนี้เนี่ยมีการไปเปิดบัญชีม้าด้วยนะพอตัวเองติดแบ็คลิสต์
อืม อื่ม ครับ อืมอืม
ไปหาบัญชีม้าพาไปเปิดบัญชีก็มีไปจ้างเขาเปิดก็มีเอออันนี้โอ้โหอันตรายมากๆนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะหลอกเงินไปได้หลายแสนบาททีเดียวค่ะ
อืม ครับ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านชุดสืบนครบาลนะคะก็ไปจับกุมนะคะทางด้านของปูเป้นะคะนำโดยร้อยตำรวจเอกภัทรพลดวงหิรันรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนนะคะพร้อมกำลังตำรวจชุดปฏิบัติการที่ สามทับหนึ่ง
ครับ
นำหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีค่ะจับกุมตัวนางสาวกมลชนกหรือว่าปูเป้อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีนะคะต้องบอกว่าพฤติกรรมเขาเนี่ยแสบมากๆคุณผู้ชมค่ะจับในครั้งนี้นะคะโดยกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
อืม อืม
หรือเป็นผู้เปิดหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยไม่ได้มีเจตนาใช้เพื่อตนหรือกิจการที่เกี่ยวข้องหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้หรือยืมโอ้โหหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะใช่หรือยืมใช้หมายเลขโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนทั้งนี้โดยประการที่รู้หรือควรรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดทางอาญาอื่นใดคุณผู้ชมคะไปจับกุมได้บริเวณที่หน้าคอนโดรามอินทรานวมินทร์นะคะที่กรุงเทพมหานครนี่เองอ่ะมาดูพฤติการของเขากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลายกระทง <laughs> อืม ครับ
สืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะทางผู้ต้องหาเนี่ยคือหลอกลวงรับจ้างกดบัตรคอนเสิร์ตผ่าน Facebook แล้วมีผู้เสียหายหลายรายค่ะหลงเชื่อโอนเงินไปหลายหมื่นบาทแต่ก็หายเงียบไปเลยต่อมานะคะปี
อืม
สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ผู้ต้องหาเองเนี่ยเห็นว่าโอ้โหได้เงินง่ายอะแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรได้ใช่ไหม
คุณแล้วบัตรคอนเสิร์ตมันแพงด้วยอืม
ถูกต้องทีนี้ก็เลยไปสร้างเพจใหม่นะคะที่ X หรือว่า Twitter ซึ่งไปสร้างเพจเนี่ยให้มันมีความน่าเชื่อถือมีรีวิว
ครับ
รับจ้างกดบัตรคอนเสิร์ตคือปกติเดี๋ยวนี้คนก็จะเช็คก่อน
อืม ใช่
ว่ารีวิวเป็นยังไงกดจริงหรือเปล่าได้บัตรคอนจริงหรือเปล่า
อืม มีเครดิตไหมอืม
เออมีเครดิตนะคะอันนี้ก็สร้างขึ้นมาเต็มที่ให้มันดูน่าเชื่อถือนะคะทีนี้ค่ะก็ยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่หลงเชื่อแล้วก็ถูกหลอกให้โอนเงินนะคะรวมเงินโอนเนี่ยกว่าแสนบาทนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการหลอกขายของออนไลน์อีกหลายรายการด้วยกันคุณฟ้า
อืม
ต่อมาค่ะผู้ต้องหาเนี่ยรู้ว่าตัวเองติดแบ็คลิสต์นะคะจึงไปจ้างคนมาเปิดบัญชีธนาคารให้โดยหาจากนายหน้าและที่น่าตกใจคือไปหาในเพจ Facebook เนี่ยแหละซึ่งสามารถระบุได้ด้วยนะต้องการบัญชีม้าอายุเท่าไหร่
โอ้ง่ายขนาดนั้นเลยอืมอืม
ต้องการเพศอะไร รู้หมดเลยแต่บางครั้งเนี่ยก็พาไปเปิดบัญชีเองเลยคือหมายถึงว่าไปจับคนนี้มาแล้วเออไปเปิดบัญชีให้หน่อยแล้ว
เอาเอาเหมือนชวนแล้วให้เงินอ
อ่าแล้วเขาก็พาไปเปิดบัญชีเองเลยนะคะทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกุมได้ในชั้นจับกุมผู้ต้องหาก็ให้การนะคะว่าได้ลบแอปธนาคารของบัญชีม้าที่เขาไปจ้างเปิดบัญชีเอาไว้หมดแล้วลบไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วเนื่องจากว่าบัญชีน่ะถูกแบ็คลิสต์หลังจากแจ้งข้อกล่าวหานะคะผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยค่ะจากการตรวจสอบในเว็บนะคะเป็น
ืม อือหือ
Blacklist Seller ก็ยังพบว่ามีการแจ้งเตือนจากผู้เสียหายหลายรายจึงได้ทำบันทึกจับกุมแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะทั้งนี้ค่ะมีความเป็นห่วงเป็นใยนะจากทางด้านผู้การจ๋อพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะคะก็เตือนภัยค่ะให้ระวังภัยจากมิจฉาชีพที่โพสต์หลอกขายบัตรคอนเสิร์ตหรือรับกดบัตรนะคะ
อืม
อันนี้ต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะตรวจสอบให้ดีก่อนว่าคนที่เสนอขายบัตรคอนเสิร์ตให้เนี่ยเป็นคนเดียวคนในบัตรประชาชนที่ส่งมาให้ไหมเอาชื่อไปเช็คในเว็บไซต์ตรวจคนโกงออนไลน์แนะนำเว็บไซต์
อืม
Blacklist Seller
อ่า
ที่จะระบุนะคะมีเลขบัญชีชื่อนามสกุลของคนที่มีประวัติการโกงเอาไว้ด้วยโอ้โหอันนี้ดีเลยนัดรับบัตรหน้างานตกลงจ่ายเงินค่าบัตรหน้างานเท่านั้นอันนี้ป้องกันการถูกหลอกนะคะหากท่านใดที่ตกเป็นเหยื่อให้รีบโทรไปอายัดเงินได้ที่ศูนย์
ครับ อืม
เอ โอ ซี
ครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งด้วยอืมอันนี้ก็
อืมแต่คนที่โดนโกงนะเอาจริงๆเจ็บใจคุณแต่งตัวเรียบร้อยเตรียมตัวไปรับบัตรหน้างานเป็นผมผมกรี๊ดเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อมันแพงนะบัตรคอนเสิร์ตน่ะบาง่ทีแบบศิลปินต่างชาติไม่ต้องศิลปินต่างชาติศิลปินไทยยังแพงเลย
อืม ใช ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะอย่าลืมค่ะลองเข้าไปเช็คดูนะใครอยากกดบัตรคอนเสิร์ตนะคะ
ใช่
Blacklist Seller หรือว่าใครที่โดนหลอกแล้วนะคะก็โทรไปอายัดเงินได้ที่ศูนย์
อืม
เอ โอ ซี ห หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองค่ะ
ครับก็เป็นวิธีการที่คุณแนนบอกนะจริงๆแค่เช็คบัตรประจำตัวประชาชนเนาะแล้วก็ดูว่ามันตรงกับชื่อที่เราโอนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเขาบอกว่าเอ้ยโอนมาในชื่อนี้เอ๊ะชื่อก็ไม่ตรงกับบัตรที่เอามายืนยันตัวตนนี่หว่าอย่างเงี้ยก็เอะใจเอาไว้ก่อนก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม เดี๋ยวนี้ตัดต่อภาพก็ได้ขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะยังโดนปลอมเลยตัดเอาเอาเอาเฉพาะหน้าไปใส่ในรูปประจำตัวเอ่อข้าราชการตำรวจก็มีค่ะ
อืม ครับปลอมตัว เอ อ ซะงั้นเลยคุณผู้ชม